คะงวดนั้น
คนนี้สื่อได้หนูสื่อไม่ได้
ไปหา
อ๋อ
<laughs> แต่ก็
งวดเก้า79ก็ได้สามตัว
โอ้979ก็ได้สามตัว
อันหาซีซีก็ได้สามตัวจะได้หน่อยโอ้ยเอาก็
ว่าเป็นอะไรที่ว่าขอปู่ขอออกตัวหนักนะ
อื
ปู่ก็จัดให้ตัวที่เราชอบเป็นพันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ม ค่ะโอ้ตัวไหนที่เราซื้อหนักๆปู่
ปู่ก็จัดสรรให้ทุกรอบ
ตัวนั้นแหละ โอ
<laughs> ได้ทุกรอบ
้ ค่ะ เมื่อกี้หก
ลูกรถเจ้าของ
ทะเบียนรถอันนี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
เราเอาอะไรมาให้ปู่
โอ้มีผู้โชคดีนะคะในนำผลไม้นะคะมาไหว้ปู่เนาะ
ผลไม้ 9 อย่าง
พวงมาลัย
ปู่เวท
แม่ว่านั่งโต๊ะต่อที่รถมานั่งไม่ได้หนูตรงนู้น
เก้าพวง สีแดง
รอบที่มาก่อนนั้นเนี่ยจุดเลขธูปไหมคะ
ไปนั่งตรงที่แม่บอกนั่นน่ะอย่าเพิ่งเข้ามา
ไม่จุดค่ะไม่จุดแต่ว่า
มั่นใจเลย
มั่นใจก็คือถ้าชอบบนก็บอกขอปู่ขอตัวหนักนะ
เดี๋ยวเขามาเด็กอะไรลูกมานั่งมาแต่ใกล้ปูให้เบิ้งให้แล้วให้ปูเบิ้งให้ไอ้ปวดไปรักษาให้ปวดขาขาหักบ่เศร้า
ปู่ก็ให้ที่บน แต่รอบเมื่อกี้ขอปู่หนักหนักนะปู่ขอตัวล่างคือฟันล่างคือ 79ไง แล้วมาชนทะเบียนรถด้วย
แล้ว
โอ
รอบนี้ข้อหนักบนหรือหนักล่างคะ
<laughs> รอบนี้ถ้าเป็น07ชอบบนค่ะถ้าเป็น907ขอปู่ไว้907ได้เยอะ
07
รอบนี้ถ้าเป็น90
ถ้ามา 907เนาะ
โอ้คืออันนี้เลขชอบเลยใช่ไหมคะ 907
ได้ชอบค่ะเลข 907
อ้าวแก้โทรศัพท์เราเหรอ
อืม ชุดใหญ่เลยมาจากไหนกันคะพี่
ดงพยุงค่ะ
ดงพยุงกาฬสินธุ์นี่เหรอคะ
กาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อมากี่ครั้งแล้วคะ
มา ได้3 รอบค่ะออก 79 91
ได้สามงวดแล้วโอ้ค่ะ งวดก่อนก็ได้ 79
ได้ 79
หนักๆเลย
079ได้มาตั้งแต่ว่า079แล้วมา 91 แล้วมา979
โอ้ ค่ะอืม
แต่รอบนี้ 79ล่าง
ค่ะ ได้79ล่างเน้องงวดที่แล้วมาบอกปู่ด้วยใช่ไหมคะ
มาบอกปู่ค่ะ
ปู่ไปเข้าฝันไหมคะคุณพี่
เขาไม่เคยเข้าฝันนะ
ไม่เคยเข้าฝัน
ไม่เคยเข้าฝัน
อืม
แต่ว่าเป็นอะไรที่ว่าขอปู่ขอออกตัวหนักนะ
อ
ปู่ก็จัดืให้ตัวที่เราชอบเป็นพันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ม ค่ะโอ้ตัวไหนที่เราซื้อหนักๆปู่
ปู่ก็จัดสรรให้ทุกรอบ
ตัวนั้นแหละ โอ
<laughs> ได้ทุกรอบ
้ ค่ะ แล้วทำไมชอบมากคะ709เนี่ย
แต่ไม่จะเริ่มช่วงนี้ครับพี่
907 ชอบ
เออ 907
น้องนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทีมงานคณะเจ้าภาพเด้อ
มันเป็นเลขโฉลกตัวเองแล้วมันชอบออกแต่ตัวเองก็ชอบตัวนี้ถ้ารอบนี้มาก็
ทีมงานชุดของทีมงานก็เรียกสังคมสงบทุกท่านนะครับด้านหลังที่นะครับเป็น
น่า จะไม่พลาดนะ
อ๋อถ้ามาจะชอบมาตัวนี้เนาะถ้ามันออก
กล่าวนะครับเกี่ยวกับผลงาน
จ้ะ
จริงๆ
เนาะนะครับในสำหรับช่วง
ชอบ 07ถ้ามาก็คือแสน
อืม
นะครับที่การเรียนแสดง
อัพ 200,000 อะไรถ้ามา
โอ้โ
ผลงานนะ
3
ฮ
ครับที่ทีมงาน
ตัวนะ
ค่ะ
มั่นใจมาก
แต่ถ้ามา2 ตัวก็จะมันแสนอะไร
นะครับที่เริ่มทำการแสดง
อ๋
ประมาณนี้เลย
นะครับในสำหรับช่วงต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับทีมงานคณะเจ้า
อ 907
จ้ะชอบ 907
ภาพทุกท่านด้วยนะครับกับงานนะครับถือว่าเป็นงานแก้บนเนาะนะครับในสำหรับมือนี้นะครับถวายครับ
907 อันนี้คืออัดไว้แล้วใช่ไหมคะ <laughs> อัดไว้แล้วถึงจะมาขอปู่อื
นะครับปูใหญ่เฮ้า
ม
ก็เอาลองไว้ละ
นะครับทีมงานอาจารย์นตี้นะครับ
ค่ะ ที่มาด้วยกันหลายๆ
รัฐบาล
ขอบคุณสำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพนะครับอีเมล
ท่านนี่ถูกกันทุกคนไหมคะ
อันนี้พี่
สมจิตน้ำ
น้องสาว
สาว
นะครับ
อ๋อ
พี่ก็เล่นปะปายไปนะคะแต่ว่า
อีเมลอีกท่านนะครับ ทีมงานคณะเจ้าภาพ
อ๋อ
ดวงก็มีแค่นั้นแต่
เด้อสุขุสุข
อุ้ย
ว่าหนู
เด้อ
งวดนั้นเพิ่นให้
ค่ะ
นะครับกับพื้นที่นะครับเริ่ม
คักคักไปขอเก่า
เป็นคน
ใจให้กับสำนักงานลำซิ่ง
395
อ๋อ
อ้างนะครับ
แบบว่าเวลา
395
ที่อินเตอร์เร
เล่นก็เล่นเยอะ
ส่งมอบในสำหรับวันนี้ครับ
บูชาเที่ยวเพิ่นไปเพิ่นให้
อ๋อบูชาเขี้ยวปู่
ซึ่งขออนุญาตเชิญอีกสักเทื่อหนึ่งเนาะ
เอ๊ะตรงกับ
ประกาศก็ไปนำของ
พี่น้องก่อนที่
ผู้ชาย
อาจารย์ไปของอาจารย์นอน
ทีมงานที่จะเริ่มทำการแสดง
ค่ะ
จ้า
ในสำหรับช่วงต่อไป
อ๋อแต่ว่าได้ให้ของอาจารย์
มาลูกมา
ยาวๆเวลา
อยู่
ลูกมาไหว้ปู่ก่อนมาเดี๋ยว
นะครับหอดหกโมงแรงโดยประมาณ
มากันกี่คนแม่วันนี้
นะครับพี่น้องเฮานะครับมาถึงในเชิญกันแล้วกันครับ
พี่สาวแล้วก็ไอ้ลูกชาย 3 4 5 คนค่ะ
อืมประมาณห้าคนเนาะ
มาแถว ขอต่อรอบ
เน้นๆเลยคือ 0770
ค่ะ อื
ชอบไม่รู้จะมาไหมนะแต่ชอบนะ
ม 07นี่คือเน้นบนเลย
เน้นบน
อื
แต่ขอปู่หนักๆไว้แล้วตัวนี้
ม
ขอพูด
<laughs>
ถ้ามาสามตัวก็ได้เยอะเพราะว่าลองไว้แล้วอะไรประมาณนี้
ค่ะ ถ้าอยากให้ตรงๆก็สามตัวเลยเนาะ สามตัวเลย
มั่นใจขนาดแบบว่าไม่จุดธูปไม่อะไรเลย
อื
ไม่จุด
ม เดี๋ยวมันจะหลายตัว
ไม่ให้ดูตามด้วยอะไรคือมองไม่เห็นไงถ้าบอกว่าตัวที่เราซื้อนะตัวที่ลูกซื้อหนักนะปู่ก็ให้ปู่จัดสรรออกมาเลยก็คือถูกก็คือถูกอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ ปู่ให้แบบนี้มา3 งวดแล้วใช่ไหมคะโอ้คือมาขอแบบนี้เลย
ทีนี้ได้
โอ
ถ้า 79มาอะไร
้
พอกันไหม
มาก็ 91 โอ้
ค่ะ
ชื่อเล่นพี่ชื่ออะไรคะ
โอ้
พี่นุ้ยค่ะ
พี่นุ้ย
พี่นุ้ยฟันธง07มาบน
<laughs> พี่นุ้ยนะฮะ
ถ้าจะเอาสามตัว907
ถ้าจะเอาสามตัว 907นะคะ
907
น้ำแดง
907นะคะฟันที่07บนนะคะ ถ้าใครชอบก็สามารถตามได้เนาะพี่เนาะเป็นแนวทางนะคะเผื่อชอบตรงกันอ่ะมีเพื่อนแล้ว
อยากตรงกัน แต่ดวงหนูนะทางนี้ด้วยไง
ฮะอ๋อดวงคุณพี่
ถ้าได้ก็คือแสนขึ้น 80,000 70,000อะไรแบบนี้แสนอัพ
โอ้เฉียดแสนเลยอืม
โชคลาภ มาทางนี้
อื
ใช้
ม
ของก็ไม่ได้เยอะแต่เราจะมาทางโชคลาภ
ค่ะ จะมาทางโชคลาภ คือถ้าชอบตัวไหนก็เน้นๆเลย
เน้นเลย <laughs> ไม่ซื้อหวยกับคนอื่นด้วย
อืม แต่ละงวดนี่เยอะไหมคะตัวที่ซื้อ
เอาอย่างหนุ่ยขึ้นเฮียแล้ว
ก็ สรุป ก็
ปู่หิว
กุมารหน่อย
ถ้าชอบก็คือหลักพันเลยไง
กุมาร
อืม
ถ้าแต่ตัวไม่ชอบคือเบา200 คูณพัน300คูณพันอะไรอย่างงี้ถ้า
อ๋อค่ะ
มันจะออกตัวเน้นที่เราเน้นไง
ค่ะอืม เอาแล้วนะคะเผยมาแล้วเน้นนะคะหนักๆเลย907 สองตัว 07
ขอให้มาตัวนี้
นี่เบิ่งนี่นะมือแห่เรากะมาให้อาจารย์อยู่แห่เนาะ
ตัวนี้ได้เยอะ
ค่ะ
ต่อยอดไป
ถวายอาจารย์ต่อยอดอาจารย์
นี่ก็จะต่อยอดตอนนี้จะต่อยอดกับอาจารย์
มาดูหมอลำด้วย
มือปังเง่า
ด้วย
อ๋อ
แล้วก็มาให้
วันนี้ก็จะมาต่อยอดกับอาจารย์ด้วยอืม
ต่อยอดกับอาจารย์ด้วยต่อรอบด้วย
ค่ะอืม
ก็เราศรัทธานะพูดไปแล้วนะเราศรัทธา
ค่ะ
เพิ่นให้เฮากับเราก็ให้เขาไปครูมันให้เฮามากเขาให้เพิ่นไปแต่ทำบุญต่อยอดไปเรา
ค่ะ ทำบุญต่อค่ะ
เมื่อหน่อยอยู่นี่แห้งนี่บางคนดำแดงแห้ง
ก็ได้มา ก็คือไม่หยุดเฉยๆนะคือหน่วยมาเขตบุญอยู่แล้ว
อืม
ชอบทำบุญ
ค่ะ
เชื่อศรัทธาในบารมีของปู่ไง
ค่ะ
อยู่บ้านก็ไหว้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 ทุกอย่างไหว้วันพระไหว้ไหว้
อืม ค่ะ
ใครจะบอกว่าเป็นบ้าก็ช่างแต่ว่าเราไหว้ไง
แต่ส่วนมากค่ะส่วนมากที่สังเกตมาคือคนที่จะได้ก็คือได้มาปุ๊บจะทำบุญเลย
คือ ใช่ใช่เลยเป็นคนชอบทำบุญ
อื ม ค่ะ
มาทำบุญเราก็ได้ต่ออะไรอย่างนั่นคือความศรัทธาเราเนาะ
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวกันรอแป๊บนึง
โอ้แสดงว่าคุณพี่ต้องได้บ่อยได้เรื่อยๆได้บ่อยๆแน่ๆเลย
เดี๋ยวรอจุดธูปค่ะขอพรปู่ก่อน อันนี้จะไปให้
อันนี้ของปู่เวทเนาะ
ปู่เวท
นี่
พวงมาลัย9 พวง
อืม
เฮ็ดอะไรก็ได้จับผู้จับออกมาแล้วจับไปได้
พวงมาลัยเก้าพวงอันนี้ของปู่เวทนะคะ
ปิงปองนี่
ไอ้ นี่ผู้ปังมาจับผู้ปังไปได้
อืม
อันนี้จะไปถวาย
จับคู่
จับปิงปองให้คุณพี่
จะปู่
<laughs>
เพื่อนแหน่เพื่อนวะ
อะไร
ให้เจ้าไหม
ยังไม่จุดธูปเลย
อ๋อจุดธูปก่อนเนาะ
ให้จุดธูปก่อนให้เป็นถวาย
หาว่ายังไงคะงวดนั้น
วันนี้สื่อได้หนูสื่อไม่ได้
โอ้ไปหา
อ๋อ
แล้วก็
งวดเก้าเจ็ดเก้าก็ได้สามตัว
โอ้ 979ก็ได้ 3ตัว
อันหาซีซีก็ได้สามตัวแต่ได้หน่อยโอ้ยเอากล่องมาเคยได้ยัง
<laughs> อย่าเพิ่งไป
งวดนี้ละ
อีกค่ะงวดนี้ล่ะคะ
สามตัวชอบไหนคะ
บ่ฮู้งวดนี้
ชอบกับน้องสาวหรือเปล่า
ก็นำกันนั่นล่ะ
อ๋อ
งวดที่แล้วก็โค้งไปกลับมาก็มาแรงเจ็ดเก้าแล้วก็
อ๋อ
บ่ได้หลาย
แล้วงวดที่บอกว่า544แล้วก็979นี่คือรู้สึกหรือว่าโอ้
ฝันเลยฝันว่าเห็นไปบ้านหลังนั้นเลย
ฝันโอ้โห
ฝันว่า
ฝันเห็นบ้านเลขที่เหรอคะ
อืม
งวดที่เพิ่นบูชาเกี่ยวเพิ่นให้แม่นตัว
อ๋อคุณแม่บูชาเขี้ยวปู่กลับบ้าน
397 จ้ะ
อ๋อ
ก็บ่จุดบัดนี้มาจุดมาเลขสิออกจุดก็น่าสั่น 39
ค่ะ 395 593
ตรงๆเลย 395
อืม 395ตรงๆเลยได้ซื้อไหมคะงวดนั้น
ไม่เอาเขียนลืมบัดนี้มาหาของอาจารย์
อ๋อ ค่ะ
เจ้าเสียว่างวดที่แล้วเนี่ยเขาก็คิดพอว่าข่อยฝันเห็นอาจารย์เด็กสิออก
อ๋อแล้วงวดนี้ฝัน
603มันถูกตีเลยแต่ข่อยบอกของอาจารย์
ฮะ อ๋อ
ข่อยบ่ตีอาจารย์อายุ30แม่
ค่ะแล้วงวดนี้ล่ะคะคุณแม่
วันนี้แม่บ่ได้แม่ นี่
อืม โอ้โห
วันนั้นนี่
งวดนั้นอ่ะเนาะ
3 กล่องเสียดาย
395นี่ ตรงๆเลยเนาะแม่
บ่ได้เอา
อืม วันนี้จุดหรือยังไม่จุดเนาะ
จุดมื้อนี้ล่ะ
อ๋อจะจุดวันนี้แหละ
คนดวงเฮง
นะครับที่ไล่อีเมลจากขอนแก่นเนาะนะครับพี่น้องเฮาชาวกาฬสินธุ์นำกันแล้วกันครับ
16 มีนาเด้อปู่ 2567ให้ลูกจับเอาได้ตัวที่ปู่มากเด้อปู่
เดี๋ยวชมพิธีกันนะครับเดี๋ยวจะคอยนะครับช่วยส่งนี้ของอาจารย์ทุกคนเนาะแต่ว่าช่วงนี้ขออยากตั้งที่งานนะครับเพื่อจะมาฝากต่อข้อ
นี่คือเราเขาว่าเรา ตอบเราเห็นบ่เป็น เราซื้อเราบ่ถือหน่อย
เอามาอยู่มาอยู่แต่ว่ากลับหัวเนาะ
ความสื่อพี่น้องนะครับในสถานที่แรกๆฟังกันแล้วกันครับ
นี่ก็หกใช่ไหม
หกเนาะ
ช่วงนี้ทีมงานพร้อมที่จะทำการแสดง100%ครับ
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
เอา
เอ้าเก้า เมื่อกี้หกอันนี้เก้า
เก้าเหรอ
เส
เมื่อกี้หก
ลูกรถเจ้าของ
ทะเบียนรถอันนี้
ทะเบียนรถเจ้าของได้ไหนเจ็ดถ้าเป็นตัวหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะถ้าเป็นรถตัวเองอ่ะ
ทะเบียนรถเลยเหรอคะเอาแล้ว เอา หกนะคะตัวแรกตัวที่สองก็คือเก้า ปึ๊บเฮ้ยห้า
นี่ตัวนี้ล่ะ
หกเก้าห้า
ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะตัวยายยงบอกใครนี่
695นะคะ
แล้วบอกให้วางสิวะ นางๆเลยนะ100 คูณ 100สัตว์
อืม
ร่างคนนั้นก็เป็นร่างพญานาคเหมือนกันเขาบอกว่า
อ๋อเพิ่นบอกตัวนี้เลยที่พี่เพิ่นจับได้ตรงๆ695
จ้ะ 695 จ้ะ
อืมมาแล้วนะคะ
แม่นี่
ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะทุกท่านเนาะเพิ่นก็จับปิงปองนะคะได้695นะคะส่วนเลขที่ชอบก็907นะคะทุกท่านอ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ